สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆนะคะ วันนี้ช่องน้องชมพู่พระบ้านราคาถูก EP พิเศษที่ 186 นะคะพี่ๆค่ะ วันนี้หนูก็ได้มีพระหลากหลายมาฝากพี่ๆกันเหมือนเดิมนะคะ ฝากพี่ๆที่เข้ามาชมใหม่กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หนูด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของหนูนะคะพี่วันนี้หนูก็มีมาฝากหลากหลายรายการเลยนะคะ ดูให้ชอบดูให้ชัดก่อนที่จะโทรมาปิดกับหนูด้วยนะคะสำหรับช่องทางการติดต่ออยู่ด้านบนคลิปเหมือนเดิมนะคะ พี่ๆขามาชมกันที่รายการที่1เลยนะคะ รายการที่1จะเป็นสมเด็จวัดระฆังนะคะพี่ องค์ละ150 บาทหมดทุกองค์เลยนะคะ ถ้าพี่ๆคนไหนจำหมายเลขไม่ได้สามารถแคปรูปภาพส่งให้หนูได้ทางไลน์นะคะ เสียงหนูอาจจะแปลกๆไปนิดนึงนะคะ พี่เพราะว่าตอนนี้หนูไม่สบายนะคะ <coughs> รายการต่อไปรายการที่2ก็เป็นสมเด็จวัดระฆังนะคะ อยากดูรูปภาพเพิ่มเติมแอดไลน์ได้เลยนะคะ พี่ๆจ๋าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หนูด้วยนะคะ รายการต่อไปรายการที่3ก็สมเด็จวัดระฆังนะคะพี่ รายการต่อไปค่ะรายการที่4นะคะ ก็สมเด็จวัดระฆังนะคะ รายการต่อไปรายการที่5ค่ะ องค์นี้ก็วัดระฆังนะคะ พี่ๆแต่ละองค์แต่ละหมายเลขเนื้อไม่เหมือนกันนะคะ ดูให้ชอบดูให้ชัดนะคะ พี่ๆค่ะรายการต่อไปรายการที่6ค่ะ สักครู่นะคะ รายการต่อไปค่ะรายการที่7นะคะ เป็นวัดเกตชัยโยนะคะ รายการต่อไปค่ะรายการที่8นะคะ เป็นวัดเกตชัยโยนะคะพี่ๆ รายการต่อไปค่ะรายการที่9นะคะ ก็เป็นวัดเกตนะคะ ถ้าหนูพูดชื่อพระองค์ไหนผิดหรือว่ายังไงต้องขออภัยด้วยนะคะ รายการต่อไปค่ะรายการที่10นะคะ หนูไม่ทราบว่าคือสมเด็จอะไรนะคะ รายการต่อไปค่ะรายการ11นะคะ น่าจะหลวงปู่เผือกนะคะ พี่องค์นี้นะคะ องค์ละ150 บาทมีบริการเก็บเงินปลายทางบวกเพิ่มอยู่ที่60 บาทนะคะ แต่ถ้าพี่ๆท่านไหนสะดวกโอนหนูจะส่งของให้ฟรีนะคะ รายการต่อไปรายการ12เป็นหลวงปู่ทวดนะคะ เป็นเนื้อว่านนะคะพี่ รายการต่อไปรายการ13เป็นซุ้มกอนะคะ ขอรูปภาพเพิ่มเติมแอดไลน์สอบถามหนูได้นะคะ รายการต่อไปรายการ14ค่ะ องค์นี้เป็น ปางเปิดโลกนะคะ เป็นเนื้อดินนะคะ แป๊บนึงนะคะพี่ รายการต่อไปค่ะ รายการที่15นะคะ เป็น หลวงปู่โตะนะคะ รายการต่อไปค่ะรายการ16นะคะเป็นหลวงปู่ทวดนะคะกรอบค่อนข้างมัวนิดนึงนะคะพี่ๆค่ะอยากดูรูปภาพเพิ่มเติมแอดไลน์ได้นะคะรายการต่อไปรายการ17นะคะพี่องค์นี้เป็นหลวงพ่อแช่มนะคะ รายการต่อไปค่ะรายการ18นะคะอันนี้หนูไม่ทราบหลวงพ่อนะคะด้านหน้าเขียนว่าหลวงพ่อจาดนะคะพี่ รายการต่อไปค่ะรายการ19นะคะอันนี้เป็นเนื้อดินหนูไม่ทราบพระนะคะ รายการต่อไปค่ะรายการ20นะคะ เป็นพระพรหมนะคะพี่ รายการต่อไปค่ะรายการที่21นะคะหนูมันองค์นี้เป็นปิดตาหนูไม่ทราบที่นะคะ รายการต่อไปค่ะรายการที่22นะคะองค์นี้เป็นเบี้ยแก้นะคะ รายการต่อไปรายการที่23นะคะองค์นี้เป็นพระเนื้อดินแต่ว่าหนูไม่ทราบที่นะคะ รายการต่อไปค่ะ24นะคะองค์นี้เป็นสมเด็จโตนะคะ เป็นเนื้อดินนะคะพี่ รายการต่อไปรายการ25นะคะองค์นี้หนูไม่ทราบพระนะคะองค์นี้ก็เป็นเนื้อดินนะคะพี่ๆอยากดูรูปภาพเพิ่มเติมองค์ไหนหมายเลขไหนบอก EP กับหมายเลขหนูให้ถูกต้องนะคะ รายการต่อไปค่ะรายการที่27นะคะเป็นปิดตาไม่ทราบที่นะคะ องค์ละ150 บาทหมดเลยนะคะพี่รายการต่อไปรายการที่28เป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะคะ รายการต่อไปค่ะรายการที่29นะคะองค์นี้เป็นพระเนื้อดินหนูไม่ทราบที่นะคะ รายการต่อไปรายการที่30นะคะ น่าจะเป็นพระกุนะคะพี่ รายการต่อไปรายการ31นะคะองค์นี้เป็นหลวงปู่หลิวนะคะสนใจองค์ไหนหมายเลขไหนนะคะอยากปิดนะคะพี่ๆสามารถโทรมาหรือว่าแอดไลน์มาก็ได้นะคะรายการต่อไปรายการที่32นะคะองค์นี้หนูไม่ทราบพระนะคะเป็นเหรียญหล่อนะคะ รายการต่อไปค่ะรายการที่33เป็นเจ้าสัวหลวงปู่บุญนะคะ รายการต่อไปค่ะรายการที่34นะคะเอานี้เป็นหลวงพ่อจงนะคะกรอบจะค่อนข้างมัวนิดนึงนะคะสภาพการใช้งานนะคะพี่ผ่านการใช้งานมาแบบนี้นะคะ รายการต่อไปค่ะรายการที่35นะคะเป็น นักปกนะคะ เป็นเนื้อชิ้นนะคะพี่ รายการต่อไปค่ะรายการที่36นะคะ องค์นี้หนูไม่ทราบพระนะคะอยากดูรูปภาพเพิ่มเติมแอดไลน์ได้เลยนะคะพี่ๆค่ะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะรายการต่อไป37เป็นหลวงปู่ทิมนะคะพี่ รายการต่อไปค่ะรายการที่38นะคะองค์นี้ หลวงพ่อมุ้ยนะคะ รายการต่อไปค่ะรายการที่39นะคะ องค์นี้เป็นหลวงพ่อทองนะคะ รายการต่อไปค่ะรายการที่40เป็นโสธรนะคะ เป็นโสธรสองหน้านะคะพี่ๆรายการต่อไปเลยนะคะรายการ41นะคะพี่องค์นี้เป็นพระหูยานนะคะแต่ว่าองค์เล็กนะคะ รายการต่อไปค่ะรายการที่42นะคะองค์นี้หนูไม่ทราบพระนะคะ เป็นเนื้อชินนะคะ รายการต่อไปค่ะ43นะคะ รายการต่อไปค่ะ44นะคะอันนี้เป็น จะเป็น25ศตวรรษนะคะรายการต่อไปค่ะ45นะคะองค์นี้เป็นน่าจะหลวงพ่อทานะคะพี่ รายการต่อไปค่ะ46นะคะ ไม่ทราบพระนะคะพี่ รายการต่อไปค่ะ47นะคะ รายการต่อไปค่ะ48นะคะ รายการต่อไปค่ะ49นะคะ อาแปะลงสีนะคะ รายการต่อไปค่ะรายการ50นะคะเป็นหลวงพ่อแช่มนะคะ อยากดูรูปภาพเพิ่มเติมแอดไลน์ได้นะคะพี่ๆรายการต่อไปค่ะ51นะคะเป็นหลวงปู่สุขนะคะ รายการต่อไปค่ะ52เป็นจอบเล็กหลวงพ่อเงินนะคะ รายการต่อไปค่ะ53เป็นจอบใหญ่หลวงพ่อเงินนะคะ รายการต่อไปค่ะ54นะคะองค์นี้เป็น หลวงปู่เอี่ยมนะคะพี่ รายการต่อไปค่ะ55นะคะเป็นหลวงพ่อเกษมนะคะ รายการต่อไปค่ะ56นะคะเป็นหลวงพ่อคูณนะคะ รายการต่อไปค่ะ57นะคะเป็นโอภาสีนะคะ รายการต่อไปค่ะ58นะคะ หลวงปู่ทิมหลวงปู่ทวดนะคะรายการต่อไปที่59นะคะรายการที่59หนูไม่ทราบพระนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะรายการต่อไปรายการ60เป็นชินราชนะคะ รายการต่อไป61นะคะเป็นปิดตาหนูไม่ทราบที่นะคะ องค์ละ150 บาทนะคะพี่ๆจ๋ารายการต่อไปรายการที่62หนูก็ไม่ทราบที่นะคะ รายการต่อไปค่ะ63นะคะ หนูก็ไม่ทราบที่นะคะ รายการต่อไปค่ะ64นะคะพี่ ไม่ทราบพระนะคะเป็นเนื้อชิน รายการต่อไปค่ะ65นะคะ โอภาสีนะคะ รายการต่อไปค่ะ66นะคะ หลวงปู่ทวดนะคะ รายการต่อไปค่ะ67นะคะ รายการต่อไปค่ะ68นะคะ รายการต่อไป69นะคะ รายการต่อไปค่ะ70นะคะ รายการต่อไป71นะคะ รายการต่อไป72นะคะ รายการต่อไป73นะคะ รายการต่อไป74นะคะพี่ๆค่ะ รายการต่อไป75นะคะ รายการต่อไป76นะคะ รายการต่อไป77นะคะ รายการต่อไป78นะคะ หลวงพ่อทบนะคะรายการต่อไป79นะคะ รายการต่อไป80นะคะ เป็นวัดระฆังนะคะพี่ รายการต่อไปนะคะ91นะคะ แป๊บนึงนะคะพี่80 81นะคะอันนี้81รายการต่อไป82นะคะ รายการต่อไป83นะคะ รายการต่อไป84นะคะ รายการต่อไป85นะคะ รายการต่อไป86นะคะ รายการต่อไป87นะคะ รายการต่อไป88นะคะ รายการต่อไป89นะคะ รายการต่อไปนะคะ90นะคะ รายการต่อไป91นะคะ รายการต่อไป92นะคะ รายการต่อไป93นะคะ รายการต่อไป94นะคะ รายการต่อไปค่ะ95นะคะ ก็หมดแล้วนะคะพี่ๆค่ะสำหรับ EP พิเศษ186นี้นะคะฝากพี่ๆที่เข้ามาชมใหม่กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หนูด้วยนะคะขอบคุณพี่ๆทุกคนที่เปิดเข้ามาชมคลิปหนูด้วยนะคะขอบคุณพี่ๆทุกคนที่เข้ามาอุดหนุนหนูด้วยนะคะสำหรับ EP นี้หนูก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะขอบคุณมากค่ะ